สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับแป้งนะคะในรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะในเรื่องของชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 ชนิดในภาษาไทยนะคะ เริ่มตั้งแต่คำนาม สรรพนาม กริยา วิเศษ สันธาน บุพบท แล้วก็อุทานนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับชนิดของคำในเรื่องของคำวิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคำวิเศษกันนะคะ ว่าคำวิเศษเนี่ยมีหน้าที่นะคะทำอะไรนะคำวิเศษนะคะมีหน้าที่ในการขยายคำชนิดอื่นๆนะคะ ทั้งขยายคำนามนะคะ ขยายคำสรรพนาม ขยายคำกริยา แล้วก็ใช้ขยายคำวิเศษด้วยกันเองนะคะ ซึ่งในการขยายเนี่ยเราขยายเพื่อให้ได้ใจความนะคะที่มันชัดเจนนะคะ เห็นรายละเอียดของคำนั้นๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งคำวิเศษเนี่ยมักจะอยู่ข้างหลังคำที่เราต้องการจะขยายนะ เรามาลองดูตัวอย่างทีละแบบนะคะ ทีละแบบนะ ว่านำไปขยายคำนามแล้วเป็นยังไงนะคะอันที่หนึ่งนะคะนำมาขยายคำนามนะคะ เช่น สุนัขน่ารักนะคะ สุนัข เป็นคำนามเนาะ ชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่นะคะ น่ารักนะคะ เป็นคำวิเศษที่มาขยายคำว่าสุนัข ให้เรารู้ว่าสุนัขเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ ให้เห็นรายละเอียดของสุนัขมากยิ่งขึ้นนะ อย่างที่สองนะคะนำมาขยายคำสรรพนามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันเองนะคำสรรพนามครูแป้งทบทวนนิดนึงนะคะคำสรรพนามในบุรุษสรรพนามเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันนะคะ บุรุษที่ 1 แทนผู้พูด บุรุษที่ 2 แทนผู้ฟัง และบุรุษที่ 3 แทนคนที่เรากล่าวถึงนะคะคำว่าฉันเนี่ยเด็กๆคิดว่าเป็นบุรุษที่ 1 2 หรือว่า 3 คะ ฉันเราผมกับผมดิฉันนะคะ เป็นคำบุรุษที่1นะใช้แทนตัวผู้พูดนะคะ และคำว่าเองก็จะเป็นคำวิเศษที่มาขยายคำว่าฉันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ต่อไปเป็นคำวิเศษที่นำไปขยายคำกริยานะคะ เช่นคำว่าบินเร็วนะคะคำว่าอะไรที่เป็นคำกริยาคะ คำว่าบินนะคะ บิน แล้วก็มีคำว่าเร็วเนี่ยมาเติมท้ายนะคะ เพื่อขยายคำว่าบินอีกหนึ่งครั้ง ให้เราเห็นว่าเขาบินช้าบินเร็วนะคะ ต่อมานะคะเป็นคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษด้วยกันเองนะคะ เช่นอร่อยมากนะคะ ทั้งอร่อยทั้งมากเนี่ยเป็นคำวิเศษทั้งคู่นะ แต่ว่าจะเพิ่มคำวิเศษที่มาขยายอีกหนึ่งครั้งนะคะ เวลาที่เราใช้คำวิเศษเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนมากพอดังนั้น จึงอาจจะใช้คำวิเศษอีกหนึ่งครั้ง เพื่อมาขยายให้มันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาเรามาลองดูนะคะ กิจกรรมนี้ครูแป้งจะให้เด็กๆเนี่ยดูประโยคนะคะ แล้วก็ลองหาซิว่าคำวิเศษอยู่ไหนเอ่ยนะคะ ในประโยคที่1ครูแป้งให้มาว่า สุนัขฉันเองวิ่งไล่แมว สุนัขฉันเองวิ่งไล่แมวนะคะ นักเรียนคิดว่าคำไหนที่เป็นคำวิเศษคะ คำเมื่อกี้ที่เราเพิ่งเจอไปเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ คือคำว่าเองนะคะ เองเป็นคำวิเศษใช้ขยายคำว่า ฉันนะคะ จะอยู่คำวิเศษจะอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังคำอะไรเป็นคำขยายคำนั้นหมดเลยนะ เองขยายฉัน ฉันเป็นคำสรรพนามนะคะ ต่อมาประโยคที่2นะคะแป้งให้มาว่า เจ้าแก่นกับเจ้าทุยเป็นสัตว์น่ารัก คำไหนที่เป็นคำวิเศษลูก คำวิเศษนะคะ ใช้ขยายเจ้าแก่นมีคำขยายไหม เจ้าทุยมีคำขยายไหม สัตว์มีคำขยายไหมนะคะ คำว่าน่ารักนะคะ น่ารักเป็นคำวิเศษ ใช้ขยายคำว่า สัตว์นะคะ สัตว์เป็นคำ คนสัตว์สิ่งของสถานที่ สัตว์เป็นคำนามนะคะ ถูกต้องกันไหมเอ่ย โอเค ต่อมานะคะ ประโยคต่อมาครูแป้งให้มาว่า งูรัดตุ๊กแกแน่นมากนะคะคำไหนที่เป็นคำวิเศษบ้าง ใบ้ให้ว่าประโยคนี้มีคำวิเศษ2คำนะคะ ให้หาคำวิเศษตำแหน่งที่2คำวิเศษมี2คำก็คือคำว่าแน่นและก็คำว่ามากนะคะคำว่ามากเนี่ยขยายคำว่าแน่นนะคะ แน่นเนี่ยเป็นคำวิเศษแต่ว่ายังไม่ชัดเจนก็เลยใช้คำว่ามากเนี่ยมาขยายอีกหนึ่งรอบนะคะ แน่นเป็นคำวิเศษนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ สุนัขตำรวจฉลาดมากคำไหนที่เป็นคำวิเศษนักเรียนลองหาดูแป้งให้เวลา5วินาทีนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำวิเศษคือคำว่า มากนะคะคำว่ามากเนี่ยขยายคำว่าฉลาด ฉลาดเป็นคำ ฉลาดเป็นคำวิเศษนะคะ โอเค ต่อมานะคะ ประโยคต่อไป เขาใส่เสื้อสีเขียวเข้ม เขาใส่เสื้อสีเขียวเข้มคำว่าเข้มนะคะ เป็นคำวิเศษ ขยายคำว่าเขียวนะคะ ซึ่งเขียวเนี่ยก็เป็นคำวิเศษเช่นเดียวกันครูแป้งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคำที่บอกสีบอกรสบอกกลิ่นนะคะ เป็นคำวิเศษนะ สีเขียวสีแดงสีส้ม กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนรสเปรี้ยวรสฝาดรสเผ็ดนะคะ เป็นคำวิเศษทั้งหมดเลยนะ ต่อมานะคะครูแป้งจะมี แบบฝึกหัดนิดนึงก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือกันนะคะ เดี๋ยวครูแป้งจะอ่านประโยคและเด็กลองคิดตามนะคะ ว่าเราสามารถเติมคำวิเศษอะไรได้บ้างที่จะทำให้ประโยคเหล่านี้มีความสมบูรณ์นะ ข้อที่1นะคะ เลขาคนนี้ใส่กระโปรงจุดจุดจุด ใส่กระโปรงเป็นยังไงคะ ใส่กระโปรงสั้นนะคะ หรือใส่กระโปรงยาวนะคะ ข้อที่2แม่ทำอาหารอร่อย จุดจุดจุด อร่อยสามารถเติมอะไรต่อท้ายอร่อยได้บ้าง แม่ทำอาหารอร่อย มากนะคะ แม่ทำอาหารอร่อยมาก แม่ทำอาหารอร่อยน้อยนะคะ ข้อที่3เจ้าด่างคาบกระดูกไปกินอย่างจุดจุดจุด มันสามารถท่าทางของเจ้าด่างเนี่ยสามารถคาบไปกินได้เป็นยังไงบ้าง ลองคิดดู อย่างรวดเร็วอย่าง เงียบๆอย่างช้าๆนะคะ ข้อที่4วันนี้ คุณครูสอนหนังสือ สอนหนังสือเป็นยังไงสอนหนังสือดีไม่ดีสนุกน่าเบื่อ นะคะคุณครูสอนหนังสือสนุกนะคะ ข้อที่5นะคะบ้านจุดๆหลังนี้ขายไปแล้วเราสามารถเอาคำขยายอะไรที่ไปบอกลักษณะของบ้านได้บ้าง บ้านหลังใหญ่บ้านหลังเล็กบ้านไม้นะคะลองดูนะข้อที่6นะคะพ่อกลับบ้านจุดๆหลังเลิกงาน พ่อกลับบ้านเป็นยังไงคะ พ่อกลับบ้านทันทีนะคะหลังเลิกงาน ข้อที่7นะคะดาราคนนี้มีแฟนคลับ แฟนคลับเป็นยังไงแฟนคลับเยอะแฟนคลับน้อยนะคะ ข้อที่8ละครเรื่องนี้จุดๆเพราะพระเอกเก่ง เราสามารถเติมคำอะไรได้บ้างคะ เติมคำว่า ดังนะคะละครเรื่องนี้ดังละครเรื่องนี้สนุก นะข้อที่9นะคะเขาเป็นคนจุดๆทุกคนจึงรักเขาเป็นคนยังไงได้บ้างเป็นคนดีเป็นคนไม่ดีเป็นคนตลกเป็นคนหล่อเป็นคนสวยนะคะเติมได้หมดเลยนะเขาเป็นคนดีทุกคนจึงรักนะคะข้อที่10ดอกราตรีทรงกลิ่นเป็นไงคะทรงกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนนะคะได้หมดเลยนะ จบไปแล้วนะคะกับการลองทำออเดิร์ฟนะคะลองทำแบบทดสอบง่ายๆนะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ มาในแบบฝึกหัดนะคะ ทักษะภาษาในเล่มสีชมพูนะคะ เปิดไปหน้าที่ 54 แล้วก็ 55 นะคะ ในเรื่องของคำวิเศษนะ ข้อที่ 4 ค่ะ เปิดไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเจอกับหน้านี้นะ ให้เด็กๆอ่านประโยคนะคะ ทีละประโยคแล้วก็หาคำวิเศษที่เราเจอในประโยคนั้นๆนะ ประโยคที่ 1 นะคะ มดคันไฟกัดเจ็บมาก มดคันไฟกัดเจ็บมาก คำไหนที่เป็นคำวิเศษคะ คำว่ามาก ขยายคำว่าอะไรคะ ขยายคำว่าเจ็บนะคะ ข้อที่ 2 ยุงและบึ่งมีปากแหลม คำว่าอะไรคะ เป็นคำวิเศษ คำว่าแหลม ขยายคำว่า ปากนะคะ โอเค 2 ข้อแล้วนะ เหลืออีก 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 3 ลุงบุญปลูกผักหลายชนิด คำวิเศษคือคำว่า หลายชนิด ขยายคำว่าผักนะคะ ข้อที่ 4 เจ้าแกนวิ่งเร็วมาก คำนี้เราเจอไปแล้วในข้อที่ก่อนหน้านี้นะ มากนะคะ ขยายคำว่าเร็วนะ ข้อที่ 5 แม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอื่อยๆ แป้งให้เวลาเด็กเรียนลองดูซิว่าคำไหนเป็นคำวิเศษ คำไหนที่เป็นคำขยายนะคะ คำว่าเอื่อยๆนะคะ ขยายคำว่าไหลนะ จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องของคำวิเศษนะคะครูแป้งคิดว่ามันไม่ยากจนเกินไปนะ ถ้าตรงไหนที่เด็กๆดูไม่ทันหรือต้องการจะจดแล้วจดไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถกดย้อนกลับไปแล้วก็ stop เอาไว้แล้วก็จดหรือว่าทำความเข้าใจแล้วก็ฟังอีกหนึ่งครั้งได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ